Bruce Willis has aphasia,
เป็นเรื่องช็อกวงการอีกครั้ง
which is caused by damage to the brain.
เมื่อคนอึดตายยาก บรูซวิลลิส
In announcing the recent diagnosis.
พระเอกรุ่นใหญ่แถวหน้าที่ประกาศหันหลังให้กับอาชีพนักแสดง จากอาการป่วยเป็นโรค Aphasia หรือโรคภาวะบกพร่องทางการสื่อความ ที่ทำให้เขาไม่สามารถใช้ทักษะทางด้านการพูด อ่านเขียนได้ดีเหมือนเดิม และเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองก็กำลังได้รับการรักษา และต่อสู้กับอาการดังกล่าวอย่างยากลำบากครับ
Today, Willis's family posted, "Our beloved Bruce has
ข่าวนี้ได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการฮอลลีวูดและแฟนหนังของเขาทั่วโลก เพราะบรูซ วิลลิสแม้จะย่างเข้าสู่วัย หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ แต่ก็ถือได้ว่าทั้งความเก๋าและฝีไม้ลายมือในการแสดงของเขายังคงทรงพลัง และสามารถสร้างความตราตรึงใจในโลกภาพยนตร์ให้กับแฟนๆ ได้ชื่นชมกันอีกนานเลยครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่สุดท้ายบรูซ วิลลิสก็ได้ประกาศอำลาวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรูซ วิลลิสเกิดที่เมืองอีดาโอเบอร์สไตน์เมืองชนบทเล็กๆในเยอรมนีตะวันตก แม่ของบรูซเป็นชาวเยอรมัน ส่วนคุณพ่อเป็นทหารอเมริกันที่ไปประจำการอยู่ที่เยอรมนีตะวันตก และได้พบรักกับคุณแม่ของบรูซที่นั่น หลังปลดประจำการ พ่อของบรูซก็ได้พาครอบครัวย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดที่อเมริกา ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ โดยพ่อของบรูซกลับมามีอาชีพเป็นช่างเชื่อมในโรงงาน และแม่ของเขาได้เข้าทำงานในธนาคาร บรูซในวัยเด็กเป็นคนพูดติดอ่าง เขาเข้าร่วมชมรมละคร และการได้แสดงบนเวทีได้มีส่วนช่วยลดอาการพูดติดอ่างของบรูซลงได้ และเขาก็ยังได้รับเลือกเป็นประธานสภานักเรียนอีกด้วย หลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บรูซ วิลลิสเข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เซเลมในนิวเจอร์ซีย์ ต่อด้วยการเข้าทำงานเป็นนักสืบเอกชน เพียงไม่นานเขาก็เริ่มหันมาเอาดีทางด้านการแสดงอย่างจริงจัง โดยเริ่มเข้าเรียนในสาขาการละครเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยมองแคลร์สเตท ก่อนจะย้ายไปยังนิวยอร์ก บรูซเริ่มจากการแสดงบทเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายเรื่อง ก่อนจะประสบความสำเร็จจนโด่งดัง มีชื่อเสียงจากการคว้าบทนำในทีวีซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Moonlighting ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ทำให้เขากลายเป็นนักแสดงตลกชื่อดังขึ้นมาในขณะนั้น
Really looking forward to working with you, kid.
Moonlighting, premiering Sunday, March third.
ผลงานและบทบาทที่ทำให้บรูซ วิลลิสกลายเป็นนักแสดงในตำนานของโลก และกลายมาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ก็คือการพลิกบทบาทจากนักแสดงแนวโรแมนติกคอมเมดี้มาเป็นพระเอกแนวบู๊ลั่นสนั่นจอ นั่นก็คือบทบาทของจอห์นแมคเคลนนายตำรวจคนอึดจากภาพยนตร์เรื่อง Die Hard ที่ออกฉายภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ ในชื่อภาษาไทยที่ว่านรกระฟ้า แต่หลังจากนั้นในภาคที่สองมีการเปลี่ยนแนวการตั้งชื่อมาใช้คำว่าคนอึดกับภาพยนตร์ชุด Die Hard ในลำดับต่อมา ซึ่งประสบความสำเร็จในการสร้างภาพจำของนายตำรวจคนอึดให้กับบรูซ วิลลิสเป็นอย่างมาก จนกระทั่งถึงปัจจุบัน Die Hard ก็มีภาคต่อออกมาทั้งหมดแล้ว ห้า ภาค หลังจากภาพยนตร์คนอึด Die Hard ในยุคแรกประสบความสำเร็จอย่างสูงทำให้เกิดธรรมเนียมในการตั้งชื่อภาษาไทยที่ต้องใช้ชื่อคนอึดกับหนังแทบทุกเรื่องของเขาที่เข้าฉายอาทิอึดทะลุเพดานบ้าจากหนัง The Last Boy Scout ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด รหัส ห้า คนอึดทะลุโลกจาก The Fifth Element ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนอึดมหากาฬผ่ารหัสนรกจาก Mercury Rising ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือคนอึดฝ่านรกโคลนนิ่งจากภาพยนตร์ Surrogate ในปี สองพันเก้า เป็นต้นครับ นอกจากภาพลักษณ์นักบู๊คนอึดที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของบรูซ วิลลิสแล้วเขายังได้มีโอกาสร่วมงานกับผู้กำกับสุดกวนชื่อดังอย่างเควินติน แทรันติโนในภาพยนตร์สุดแนวและทรงคุณค่าทางศิลปะภาพยนตร์อย่าง Pulp Fiction ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
You got a corpse in a car, minus a head and
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับนับเป็นอีกหนึ่ง Pop Culture ที่คนรักหนังต้องยกให้เป็นหนังแนวชั้นครูของวงการอีกเรื่องหนึ่ง หรือไม่ว่าจะเป็น The Sixth Sense สุดยอดการหักมุมที่เซอร์ไพรส์คนดูสุดๆในท้ายเรื่องก็ถือเป็นอีกหนึ่งหนังของบรูซ วิลลิสที่ได้สร้างตำนานความหลอนร่วมกับผู้กำกับเอ็มไนท์ ชยามาลานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
Standing next to my window.
และตำนานหนังระดับบล็อกบัสเตอร์ทุนสร้างมโหฬารที่ประสบความสำเร็จทางรายได้สูงสุดอย่าง Armageddon วันโลกาวินาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนๆบรูซ วิลลิสก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอดกว่า สี่สิบ ปีบนเส้นทางการแสดงครับ จากผลงานบนโลกภาพยนตร์มากมายบรูซ วิลลิสได้รับรางวัล Emmy Award สอง รางวัล นั่นก็คือรางวัล Outstanding Lead Actor in a Drama Series จากทีวีซีรีส์เรื่อง Moonlighting ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และรางวัล Outstanding Guest Actor in a Comedy Series จากทีวีซีรีส์ Friends ในปี สองพัน นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลลูกโลกทองคำในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากซีรีส์ Moonlighting เช่นกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Saturn Awards ถึง สี่ ครั้ง คิดว่าคลิปนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจาก สิบ หนังตำนานคนอึดบรูซ วิลลิสเราจะพาไปชม สิบ ผลงานที่น่าประทับใจของเขา ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ จากผลงานการแสดงทั้งหมดที่เขาได้ฝากฝีมือเอาไว้มากกว่าร้อยเรื่องบนโลกภาพยนตร์ ก่อนอื่นครับ อย่าลืมกด follow กด see first กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อการแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆในทันทีที่เรามีคลิปใหม่แบบนี้นะครับ ว่าแล้วเราไปชมกันเลยกับ สิบ หนังตำนานคนอึดบรูซ วิลลิส Die Hard ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำที่แจ้งเกิดให้กับบรูซ วิลลิสกลายมาเป็น action star คนใหม่แห่งวงการฮอลลีวูดอย่างเต็มตัว เป็นเรื่องราวของจอห์นแมคเคลนรับบทโดยบรูซ วิลลิสนายตำรวจนิวยอร์กที่เดินทางมายังลอสแองเจลิสเพื่อเจอกับฮอลลี่รับบทโดยบอนนี่เบตเลียภรรยาของเขาในงานปาร์ตี้วันคริสต์มาสอีฟที่ตึกนากาโทมิพลาซ่าที่ซึ่งภรรยาของเขาทำงานอยู่
Clean rebound, right? Feeds Worthy on the break.
แต่ว่างานเฉลิมฉลองก็ถูกขัดจังหวะโดยกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มใหญ่นำโดยฮันส์ กรูเบอร์รับบทโดยอลัน บริกแมนที่เข้ามายึดตึกเพื่อหวังปล้นเงินในตู้เซฟและจับคนในตึกทั้งหมดเป็นตัวประกัน
Because I am interested in the six hundred forty million dollars in your vault.
As they are ruthless.
And I'm telling you, you're just gonna have to kill me. Okay.
จะเหลือรอดก็เพียงแค่จอห์นคนเดียวเขาจึงต้องพยายามหยุดยั้งผู้ก่อการร้ายและช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมดรวมทั้งฮอลลี่ภรรยาของเขาด้วย
Mayday, Mayday, anyone copy Channel nine?
Die Hard ถือเป็นหนังแอคชั่นในตำนานที่พลิกโฉมวงการหนังแอคชั่นยุค แปดสิบ ด้วยพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่ที่พระเอกและผู้ร้ายต้องมาต่อสู้กันอยู่ในพื้นที่จำกัดจนกลายมาเป็นต้นแบบให้กับหนังแอคชั่นอีกหลายเรื่องที่สร้างตามกันมาครับ ด้วยบทที่พระเอกในเรื่องไม่ได้เป็นฮีโร่สุดเก่งที่ฆ่าไม่ตายแต่กลับเป็นคนอึดตายยากที่สู้อย่างบ้าดีเดือดจนสะบักสะบอม แถมยังต้องมาเชือดเหลี่ยมเฉือนคมกับตัวร้ายที่ทั้งฉลาดและเต็มไปด้วยแผนการที่คอยหลอกล่อให้หลงกลทำให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นและคอยลุ้นระทึกเอาใจช่วยพระเอกไปตลอดทั้งเรื่องครับ หนังใช้ทุนสร้างไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ล้านเหรียญและกวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ Die Hard ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ทั้งหมดถึง สี่ สาขาอันได้แก่รางวัลเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมรางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยมรางวัลตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและรางวัลตัดต่อเสียงยอดเยี่ยมครับซึ่งถึงแม้จะพลาดรางวัลไปทั้งหมดแต่หนังก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนกลายมาเป็นหนึ่งในหนังที่ทุกคนมักจะหยิบขึ้นมาเปิดดูในช่วงวันคริสต์มาสและมีการสร้างภาคต่อออกมาอีกถึงสี่ภาคได้แก่ Die Hard ทู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Die Hard with a Vengeance ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Live Free or Die Hard หรือ Die Hard โฟร์ ในปี สองพันเจ็ด และ A Good Day to Die Hard ในปี สองพันสิบสาม ครับ
The double oh seven of Plainfield, New Jersey.
Armageddon ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟอันโด่งดัง ผลงานการกำกับของไมเคิลเบย์เป็นเรื่องราวของแฮร์รี่สแตมเปอร์รับบทโดยบรูซ วิลลิสนักขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลที่ไม่ค่อยจะถูกคอกับ เอ เจ ลูกทีมหนุ่มฝีมือดีรับบทโดยเบน แอฟเฟล็กที่ดันมาชอบพอกับเกรซลูกสาวคนสวยคนเดียวของเขารับบทโดยลิฟ ไทเลอร์
What's going on? What's going on?
ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแฮร์รี่ผู้เป็นพ่อกับเกรซผู้เป็นลูกสาวค่อนข้างจะหมางเมินต่อกัน
I have asked you repeatedly to call me Dad.
หายนะเริ่มคลืบคลานเข้าสู่โลกเมื่อจู่ๆทั่วโลกก็ถูกถล่มด้วยอุกกาบาตไฟ แดนทรูแมนผู้อำนวยการองค์การนาซารับบทโดยบิลลี่บ๊อบทอนตันพบว่าโลกเหลือเวลาอีกเพียง สิบแปด วันเท่านั้นก่อนจะถูกทำลายล้างด้วยดาวหางที่มีขนาดใหญ่เท่ากับรัฐเท็กซัสที่กำลังพุ่งตรง ดิ่งมายังโลก
I don't know how they survived the test.
ทางเดียวเท่านั้นครับที่จะหยุดยั้งวันโลกาวินาศที่กำลังจะมาถึงนี้ได้ก็คือ การขึ้นไปฝังหัวระเบิดนิวเคลียร์ที่แกนกลางของดาวหางดวงนี้ เพื่อระเบิดมันแยกออกเป็นสองส่วนให้เคลื่อนผ่านโลกไป ซึ่งผู้ที่จะทำภารกิจนี้ได้จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการขุดเจาะเท่านั้น แดนทรูแมนก็ได้เลือกทีมของแฮร์รี่ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นทีมขุดเจาะน้ำมันเบอร์หนึ่งของโลก
California and washing up in Denver. Japan's gone.
แฮร์รี่และลูกทีมทั้งหมดมีเวลาฝึกฝนเพื่อใช้ชีวิตบนอวกาศเพียง สิบสอง วันเท่านั้น ก่อนเดินทางออกสู่อวกาศ เพื่อทำภารกิจกู้โลกครั้งสำคัญนี้ให้สำเร็จ
Prize when I was twelve.
Armageddon ใช้ทุนสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ไปอย่างถล่มทลายถึง ห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านเหรียญ หนังยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ทั้งหมดถึง สี่ สาขา ได้แก่รางวัลเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม รางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยม รางวัลลำดับเสียงยอดเยี่ยม และรางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ในบทเพลงสุดฮิตตลอดกาล I Don't Want to Miss a Thing ของ Aerosmith วงฮาร์ดร็อกในตำนาน แต่หนัง Armageddon ก็พลาดรางวัลไปทั้งหมดครับ The Sixth Sense ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภาพยนตร์ดราม่าสยองขวัญ ผลงานการกำกับและเขียนบทโดย เอ็ม ไนท์ ชยามาลาน เรื่องราวของมัลคอม โคร รับบทโดยบรูซวิลลิส
Your mom went to see a doctor like me,
จิตแพทย์เด็กชื่อดังแห่ง เมืองฟิลาเดลเฟีย ที่กำลังเริ่มรักษาคนไข้เด็กรายใหม่ ซึ่งก็คือเด็กน้อยโคล รับบทโดยฮาร์ลีย์ โจเอล ออสแมน เด็กชายวัย เก้า ขวบ ที่อาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพังสองคน รับบทโดยโทนี่ คอลเลต
Standing next to my window.
โคลมีพฤติกรรมแปลกๆ ชอบเก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใคร และดูเหมือนว่าเขาจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
Are you sure they're there?
They get mad.
ดรมัลคอมได้เข้ามาพูดคุยกับโคเพื่อหวังจะรักษาเยียวยาให้อาการของเด็กน้อยดีขึ้น จนกระทั่งเขาได้ค้นพบกับความลับสุดสยอง
But every gift
ที่เป็นสาเหตุให้โคต้องหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา
is a blessing. The Sixth Sense.
The Sixth Sense ใช้ทุนสร้างทั้งหมด สี่สิบ ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ไปอย่างมหาศาลถึง หกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญ หนังยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึง หก สาขา ได้แก่ รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากฝีมือการกำกับของเอ็มไนท์ ชยามาลาน รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากผลงานของโทนี่ คอลเลตในบทของแม่ผู้ต้องคอยรับมือกับลูกน้อยที่มีปัญหายากเกินจะรับมือ และรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากการแสดงอันทรงพลังของหนูน้อยฮาร์ลีย์ โจเอล ออสเมน ที่แจ้งเกิดจากบทโค เด็กน้อยผู้ต้องอยู่กับความหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา
I see dead people walking around like
แม้ว่า The Sixth Sense จะไม่ได้รับรางวัลในสาขาใดเลย แต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์มากมายให้กับวงการฮอลลีวูด และเป็นอีกหนึ่งหนังในดวงใจของคอหนังดราม่าสยองขวัญทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ครับ The Fifth Element ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
When the three planets are in eclipse, the black hole like a door is opened. Evil comes.
ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟแฟนตาซีสุดล้ำของผู้กำกับชาวฝรั่งเศสสายบู๊อย่างลุคเบซอง เรื่องราวของโลกอนาคตในศตวรรษที่ ยี่สิบสาม เมื่อจักรวาลถูกคุกคามโดยความชั่วร้าย ความหวังเดียวสำหรับมวลมนุษยชาติก็คือ The Fifth Element หรือธาตุที่ ห้า ซึ่งจะเดินทางมายังโลกทุกๆ ห้าพัน ปี เพื่อปกป้องมนุษย์
So what you're telling me, Father, there's nothing that can stop.
คอเบน ดัลลัส รับบทโดยบรูซ วิลลิส อดีตทหารฝีมือเยี่ยมที่ผันตัวมาเป็นคนขับรถแท็กซี่ในมหานครนิวยอร์ก เขาได้พบกับลีลู รับบทโดยมิล่าโจโววิช หญิงสาวลึกลับผู้ตกทะลุหลังคารถแท็กซี่มาอยู่ในห้องโดยสารของเขา เธอแต่งตัวแปลกๆ แถมยังพูดภาษาที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน คอเบนตัดสินใจช่วยเหลือลีลูจากการตามล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และได้ช่วยเธอออกตามหาหินปริศนาสี่ก้อน โดยไม่รู้เลยว่าเขาจะกลายมาเป็นฮีโร่ผู้ปฏิบัติภารกิจพิทักษ์จักรวาล เพื่อกอบกู้โลกให้พ้นจากการทำลายล้าง ภาพยนตร์จินตนาการแหวกแนวล้ำโลกเรื่องนี้ นอกจากจะเต็มไปด้วยภาพ ซี จี สวยๆ ฉากแอคชั่นแบบจัดเต็ม และตัวละครที่ถูกออกแบบมาอย่างพิลึกพิลั่น หนังยังได้ดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลกอย่างชองพอลโกติเย่มาทำหน้าที่ออกแบบเครื่องแต่งกายให้กับตัวละครทั้งหมดในเรื่องนี้อีกด้วย The Fifth Element ใช้ทุนสร้างทั้งหมด เก้าสิบสาม ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ไปมากกว่า สองร้อยหกสิบสาม ล้านเหรียญ หนังยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์หนึ่งสาขา ก็คือรางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยม แต่ก็พลาดรางวัลไปครับ Sin City ปี สองพันห้า ภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญ สร้างจากหนังสือการ์ตูนชื่อดังของแฟรงค์มิลเลอร์ ซึ่งเขาได้ลงมือกำกับและเขียนบทร่วมกับโรเบิร์ตโรดิเกรส และยังได้เควินติน ทารันติโนมาเป็นผู้กำกับรับเชิญอีกด้วยครับ เรื่องราวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในเมืองคนบาป Sin City เมืองแห่งฆาตกรรม การคอร์รัปชัน ความรักและการล้างแค้น ตัวหนังถูกเล่าตามแบบฉบับของการ์ตูน ผ่านการเล่าเรื่องจากเสียงความคิดในหัวของตัวละครหลัก และมีการแบ่งเรื่องราวออกเป็น สาม ส่วนครับ เรื่องแรกคือเรื่องราวของจอห์น ฮาร์ติแกน รับบทโดยบรูซ วิลลิส ตำรวจวัยใกล้เกษียณที่เป็นผู้พิทักษ์ความดีผดุงคุณธรรม เขาได้ตามช่วยเหลือแนนซี่ รับบทโดยเจสสิก้า อัลบา นักเต้นระบำเปลื้องผ้าที่ถูกจับตัวมา โดยฆาตกรที่ชอบฆ่าข่มขืนเด็กสาว เรื่องราวต่อมาก็คือ เรื่องราวของมาฟรับบทโดยมิกกี้ รูค ชายหน้าตาน่ากลัวที่ได้พาโกลดี้หญิงบริการสาวสวยกลับบ้านมาดื่มด่ำความสุขชั่วข้ามคืน รับบทโดยเจมี่คิง มาฟตื่นขึ้นมาพบกับร่างอันไร้วิญญาณของเธออยู่ข้างกายในตอนเช้า เป็นชนวนเหตุให้เขาต้องสืบหาความจริง เพื่อตามล้างแค้นฆาตกรผู้ฆ่าหญิงคนรักของเขา และสุดท้ายครับ เป็นเรื่องราวของ The White รับบทโดย Clive Owen สุภาพบุรุษผู้คอยปกป้องหญิงสาวจากตำรวจสกปรกที่ชอบใช้ความรุนแรง Sin City ใช้ทุนสร้าง สี่สิบ ล้านเหรียญและกวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านเหรียญ หนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยความรุนแรง ฆาตกรรม เลือดสาด อาวุธปืน และโสเภณี ที่ถูกถ่ายทอดออกมาในบรรยากาศมืดสลัวสไตล์ฟิล์มนัวร์ ภาพขาวดำทำให้ฉากดิบเถื่อนดูไม่โหดจนเกินไป มีการเน้นเฉดสีในบางฉากของหนัง ซึ่งก็ทำให้ภาพออกมาดูสวยงามโดดเด่น ผสมผสานภาพจริงกับ ซี จี ที่เนียนลงตัว ซึ่งดูมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหนังเรื่องนี้ จึงกลายมาเป็นอีกหนึ่งหนังขึ้นหิ้งของฮอลลีวูดที่โดนใจทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ทั่วโลก ทำให้ในอีก เก้า ปีต่อมา แฟรงค์ มิลเลอร์ และโรเบิร์ต โรดิเกรส ก็ได้ขนทัพนักแสดงนำชุดเดิม กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกับ Sin City A Damn to Kill For ในปี สองพันสิบสี่ แต่ผลตอบรับของภาคต่อนี้กลับล้มเหลวขาดทุนไม่เป็นท่า ห่างไกลจากความสำเร็จในภาคแรกอย่างสิ้นเชิงครับ twelve Monkeys ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
You're a very good observer, Cole.
ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์สุดระทึก เรื่องราวขั้วตรงข้ามระหว่างความมีสติและความบ้า ความเพ้อฝันและความเป็นจริง อดีตและอนาคต สู่การผจญภัยไกลเกินขอบเขตที่มนุษย์จะหยั่งรู้ หนังเปิดฉากมาที่โลกอนาคตในปี สองพันสามสิบห้า ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์กว่า ห้าพัน ล้านคนถูกไวรัสฆ่าชีวิต จนไม่สามารถอาศัยอยู่บนพื้นดินได้อีกต่อไป มนุษย์ผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องคอยอพยพลงมาอาศัยอยู่ในเมืองใต้ดินอันมืดมิด โค รับบทโดยบรูซ วิลลิส อาสาเป็นผู้เดินทางย้อนเวลากลับมายังโลกก่อนที่ไวรัสจะแพร่พันธุ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เพื่อหยุดยั้งหายนะที่จะฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก โชคร้ายที่โคถูกส่งไปผิดที่เขาย้อนเวลาไปยังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่นั่นเขาได้พบกับเคทลินจิตแพทย์สาว รับบทโดยเมเดลินสโต และถูกจับส่งไปที่โรงพยาบาลบ้า เพราะเขาดันไปพูดถึงเรื่องการเดินทางย้อนเวลาให้คนอื่นฟัง
Torture experiment. We're all monkeys.
เขาได้พบกับเจฟฟรีย์ชายหนุ่มสติไม่ดี รับบทโดยแบรดพิตต์ซึ่งเป็นลูกชายของนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง
Remember the plan. I did my part.
โคต้องเร่งไขปริศนาแห่งกองทัพลิง สิบสอง ตัว ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมหันตภัยไวรัสนี้ เพื่อช่วยโลกให้รอดพ้นจากเชื้อไวรัสทำลายล้าง และเปลี่ยนแปลงอนาคตก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
You had a bullet from World War One in your leg, James.
twelve Monkeys ใช้ทุนสร้างทั้งหมด
How did it get?
ยี่สิบเก้า ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญ หนังยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง สอง สาขา ได้แก่รางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม และรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากการแสดงของแบรดพิตต์ในบทของชายวิกลจริต แต่ก็พลาดรางวัลไปทั้งหมดครับ Unbreakable ปี สองพัน ภาพยนตร์ดราม่าไซไฟลึกลับ ผลงานการกำกับและเขียนบทโดย เอ็ม ไนท์ ชยามาลาน ที่ได้โคจรกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกับบรูซ วิลลิส หลังจากประสบความสำเร็จไปอย่างถล่มทลายจากภาพยนตร์เรื่อง The Sixth Sense เรื่องราวของเดวิด ดัน รับบทโดยบรูซ วิลลิส ชายผู้รอดชีวิตราวปาฏิหาริย์จากอุบัติเหตุรถไฟตกราง ที่ฆ่าชีวิตผู้โดยสารที่เหลือทั้งหมดบนรถไฟไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน เดวิดไม่เพียงแต่เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้น เขากลับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆบนร่างกายแม้แต่นิดเดียว เขาเริ่มเกิดความสงสัย และพยายามค้นหาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ต่อมาเดวิดก็ได้รับการติดต่อจากชายแปลกหน้าลึกลับอย่างอีไลจา ไพรซ์ รับบทโดยซามูเอล แจ็กสัน เจ้าของแกลเลอรี่หนังสือการ์ตูนหายากที่ดูจะสนใจในตัวเขาเป็นพิเศษ
Going through your mind right now. And I'm at one end
และดูเหมือนว่าอีไลจาจะเป็นผู้ที่เข้ามาช่วยตอบข้อสงสัยให้กับเดวิดได้ว่า เพราะเหตุใดเขาจึงเป็นเพียงผู้เดียวที่รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมอันรุนแรงในครั้งนั้นมาได้ Unbreakable ใช้ทุนสร้างทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญและกวาดรายได้ไปมากกว่า สองร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญครับ
One, because it seems you are the only survivor of this train wreck.
Tears of the Sun ปี สองพันสาม
Activity is high as foreign
ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าระทึกขวัญเมื่อรัฐบาลประชาธิปไตยของไนจีเรียล่มสลาย และเผด็จการทหารอำมหิตขึ้นยึดครองประเทศ เรือโท เอ เค วอเตอร์ส รับบทโดยบรูซ วิลลิส ทหารผู้จงรักภักดีและแข็งกร้าว ได้รับภารกิจนำทีม Navy SEAL กองทหารผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ของเขา ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือดรลีน่ารับบทโดยโมนิก้า เบลุกซี่ แพทย์หญิงชาวอเมริกันที่เข้าร่วมกับคณะเผยแพร่ศาสนาคริสต์เพื่อรักษาชาวบ้านที่อยู่ในชนบทของประเทศไนจีเรีย ซึ่งอยู่ห่างไกลจากความเจริญ แถมยังมีภาวะสงครามจากกลุ่มกองกำลังปฏิวัติที่กำลังเคลื่อนพลเข้ามารุกรานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทุกคนในหมู่บ้าน
We're gonna have to put you back in. Your prime objective is to find and extract Doctor Nina Fiore Kendricks with International Relief.
แต่ดรลีน่าปฏิเสธที่จะเดินทางกลับไปกับวอเตอร์สเพียงลำพัง นอกเสียจากว่าเขาจะช่วยเธออพยพชาวบ้านไปยังโรงพยาบาลใกล้ชายแดนด้วย
Now get on the helicopter.
วอเตอร์สจึงต้องเลือกระหว่างการปฏิบัติตามคำสั่งโดยไม่สนใจความโหดร้ายที่รายล้อมพวกเขา หรือความกล้าหาญที่จะปฏิบัติตามมโนธรรมสำนึกเพื่อปกป้องชีวิตชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ Tears of the Sun ใช้ทุนสร้างทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญและทำรายได้ทั่วโลกไปกว่า แปดสิบหก ล้านเหรียญครับ Red ปี สองพันสิบ
Fantastic, Victoria. How'd you make the transition?
ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่สร้างจากการ์ตูนค่าย ดี ซี Comics เรื่องราวของแฟรงค์รับบทโดยบรูซ วิลลิส อดีตสายลับ ซี ไอ เอ ประจำหน่วยจู่โจมพิเศษที่ล้างมือจากวงการ เพื่อไปใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างสงบในย่านชานเมือง
I do take the odd contract on the side.
ความสุขเดียวของเขาก็คือการได้โทรศัพท์พูดคุยกับซาร่ารับบทโดยแมรี่ ลุยส์ พาร์เกอร์ เจ้าหน้าที่สาวผู้คอยดูแลเรื่องเงินบำนาญให้กับเขา
Death.
จนกระทั่งวันหนึ่ง หน่วยสังหารมืออาชีพบุกเข้ามา และพยายามตามเก็บเขา แถมยังทำให้ซาร่าต้องตกอยู่ในอันตราย
Would you just listen to me?
แฟรงค์จึงออกเดินทางรวบรวมอดีตสมาชิกหน่วยพิเศษ เพื่อมาช่วยสืบหาตัวผู้บงการเรื่องนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย มาวิน รับบทโดยจอห์น มัลโควิช มือปืนสุดเพี้ยน
Because the last time we met, I tried to kill you. That was a long time ago.
โจ รับบทโดยมอร์แกน ฟรีแมน มันสมองของทีม และวิกตอเรีย รับบทโดยเฮเลน มิเรน นักแม่นปืนผู้ดีชาวอังกฤษ เมื่อบรรดาเพื่อนวัยเกษียณได้มารวมตัวกันอีกครั้ง ก็พบว่าทุกคนต่างก็ตกอยู่ในสถานการณ์โดนตามเก็บอยู่เช่นกัน ทั้งหมดจึงต้องร่วมมือกันสืบหาต้นตอว่าทำไมชื่อของพวกเขาถึงไปปรากฏอยู่บนใบสั่งฆ่ารหัส Red
I kill people, dear.
Yeah, they don't make them like that anymore.
We're going to break into the C I A and find out.
Red ใช้ทุนสร้างไปทั้งหมด ห้าสิบแปด ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ทั่วโลกไปกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเหรียญหนังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และได้ปล่อย Red ทู ออกมาในปี สองพันสิบสาม โดยได้ดารารุ่นใหญ่อย่างแอนโทนี ฮอปกินส์และแคทเธอรีน ซีตาโจนส์มาเสริมทัพความฮาของรุ่นใหญ่วัยเกษียณสุดโหดนี้ครับ
How are things?
A little bit more to the left there. Yeah, it's just perfect.
ถ้าหากว่าขาดหนังดีๆเรื่องไหนไป ก็ขอรบกวนเพื่อนๆ พิมพ์แนะนำกันมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอร่วมอวยพรให้กับตำนานคนอึดในดวงใจของพวกเราบรูซ วิลลิสให้หายจากอาการป่วยโดยเร็ว และกลับมาโลดแล่นบนแผ่นฟิล์ม ให้เราได้ประทับใจกันอีกครั้ง ขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม และแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ออกไป แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สนุกแน่นอนครับ
And uh, generally for just hanging around with me for the <laughs> past three and a half years to get me here. Thank you very much.